สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เทียงแพงกันเบิดสู่คู่สู่คน สู่หมองและสู่บอนพี่น้องเนาะสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพบรรยากาศมายามแรงๆมื้อนี้ หาก็ปลูก ข้าวโพดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันปลูกข้าวโพด หากะเลี้ยวแปดคู่พี่น้องเอ้ยแปดล่อง แปดแถวก็ว่าแม่น อืม ลงข้าวโพด ปลูกสามคนพี่น้องเอ้ยน้องโตโน่กับสาวเอ้ยเป็นคน หดน้ำ อืมพี่น้องเอ้ย คู่พุ่น แต่ละคู่นี่ก็ เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะให้หน้าหนึ่งเลย เฮ็ดแปดล่องพี่น้องเอ้ยเนาะ คักขนาดเลยเนี่ย ล่องไผ่ล่องลาว แปดล่อง สองสี่หกแปดล่องพี่น้องเนาะ สองสามมือพี่น้องเอ้ยไปได้ป้าคักบ่ป้า <laughs> ไถล่องไปในรถ หากจักผลออกมาจักสิเป็นแนวใดได้
อันนี้นะตัวมันจม ตัวนี้นะมันคู่แต่มันออกงอกมึงมึงเนี่ย
เนี่ย นั่นนี่ลุงบ่ทันได้ปลูกหยังบ่ลุง
ฮะ
นั่นนี่
อ้าย
อ้าว
จะลงจะคุมแหละ
สามสี่ห้าเลย
เอาออกเอาออก
จะปลูกแล้ว
ไปปลูกเขา
เด้มันแตกเลย
โอ้ยแม่นเด้พูดนะปลูกพี่พี่บักแตงอยู่พี่
ว้าวของใดนี่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
พี่
จะลงมาถั่วป่ะนะ
หมักแตงหมักบวบอันนี้ลุงลุงอันนั้นแล้วแล้วนี่นะ
แตง อื มเจ้า เขาว่าปลูกแถวนี้บ่เออคือว่าเดี๋ยวนี้
พี
พูน
่
ลงแล้ว
ทั้งพูนแม่
บ่ยังบ่ทันส่งพี่
เราบ่ได้ยิน
สบายดีเท่าแม่
สบายดี <laughs> สบายดียังจะก้มหน้าได้หมกแตง
จะไปปลูกอันล้ำอันที่ว่าได้ลักษณะบ่จักมันยิงกันบ่ให้ว่าวนะฮะนะ มากบอก
ส
<laughs>
ค่อยออกเลยนะนะนะ
บอก บอกหลายๆรอบหนึ่งเราสิแม่นเราเรางง
ลงลง
อืม
ลงหม่อง
ลงเลยปลูกข้าวโพดเด้
อืม
พี่มักแตงนะพี่
สโลมุน
นี่ได้เลย
ทางเหนือพี่
อ่าขวัดเอาไหม
เราหูอยู่นี่เราแนบมาดูพี่นายน้อง
กดเอาหูอยู่
มักแตงนะปลูกอยู่พี่นี่นี่เขาเตรียมมาให้แล้ว
เออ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 
ยามแรงๆพี่น้องเอ้ยแสงแดดอ่อน
ไปมันกับปลูกโลด
ปลูกอยู่ในคุมยังมาส่งปลูก
ปลูกหมกแตงหมกทั่ว
โอ้ยมึงสิปลามึงสิปลูกมึงได้สนะ
มื้ออื่นพู้นแหล้ว
เหมือนพระวันศิลมึงสิละลงแล้วบ่
เอามันกินแต่อย่างแรกกูบ่ได้หยัง
เออมึงอื่นมึงก็
พูดแม่ผม
มันกินดับ
สองคู่
เอานี่
มื้ออื่นพู้นแหล้วกูจะ
ตัวนี้มึงก็สิเอาบ่ตัวนี้นะอันนี้
ฮอดคันใดแล้วป้าซุมเจ้านะป้า
กิน
อันนี้ก็จะ
อันนั้นพันธุ์เดียวกันกับของกูหักหักตัวนี้นะกูปลูกสองคู่ลองเบิ่ง
ฮอดคันใดแล้วซุมเจ้านะ
เนาะโอ้ยยังแม่นจักจักมื้อ
ฮอดสิเหลืออีกอันนี้นะ
พูดปากกระโพดก็หาก็ได้ครึ่งให้
เออขุดเอาบ่ซุมเจ้านะ
พูดเอาเขาบ่ไทยให้เขาบ่มีเวลาไทย
อ่า เอา ผู้ไทยเพิ่นมีแต่อัน
เขาเจ้าเลยเฮ้ย มีแต่อบกับอบซองคืนน่ะไอ้ห่ามึงไล่มางูน่ะ มีแต่อบกับอบไปฮื้อออกละพี่
งอกมันน่ะ
เออ
เออ
มึงสิว่ามันบ่ออกบ่
บ่ได้ไปเปิดเบิ่ง
คู่ละ
ถ้าอันถ้าพูดน่ะบ่มีกำลังใจมันบ่ออกว่าซั่นเป็นมื้อที่สองมาเพราะว่าไปฮื้อเบิ่งว่าออกละทราบไปเบิ่ง
เอออันอันชุบเจ้าอันใช้ธงบ่ก้าก้านะบ่ยาวเลย
อือใส่ธงนั่นน่ะ โอ้ยรับทราบอยู่
เออ
มีแต่อบกับอบ
อ๋อปลูกกันแล้วห่อละห่อละคู่หมักแตงน่ะ
ห่อละคู่ห่อละคู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
มันหวานนะต่วนเพราะว่าเขากินแล้ว
เออ กูว่าสิบ่ได้แจ้งเขากูคั่นนี่
ที่แซ่ยังของมึงบ่หวานดอก แต่ตัวนี้กูก็ยังบ่มั่นใจว่ามันสิหวานหรือบ่เดี๋ยวกูหักปลูกลองเบิ่งสองคู่นี่
เออตัวหวานก็บ่หวานเลย ว่าเอาเพื่อนมาปบแล้วเฮ้ยเขาเขา
มึงกับโป๊กให้กูนะกลัวย่างไปก็ได้
เอาเจ้าเจ้านี่จะมาปบ
เจตวนมาเอาใน ข้าวโพดเมื่อปลูกพี่น้องเอ้ย เหลือบักหลาย ถุงยางบักใหญ่นึง
ตัววาน มันหอดสิเหลืออีกมึงเอาไปนะ
สี่คู่
ดาวออกแล้วบ่ ดาวปลูกปั๊บดาวออกแค่งาม
ฮะปลูกหมักแตงนี่
ยังมากนี่เออ
เอาแนวนั้นบ่โอ้ย
ต้นนา
บ่ว่าแต่ดาวแล้วเชียวเอาค่อยไผโคมหมดแล้วมาไต่เอาเบิ่งคักแล้วมันมืดเลยนี่นะ ตะเวนลงดินเลย
บ่ปลูกตอนดาวออกนะแห่งงามบ่
แห่งหมากใหญ่เพิ่นว่า
ให้หมากงาม
แห่งหมากใหญ่หมากงาม
ดาวออกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ดกหนา
เฒ่าแม่ปลูกหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้สิเป็น สิปลูกทั่วลุงวันนี้ สองข้าง
ก็จะมานำลงบนหมักบวบ
เขาบอกเลยนะซีเมนแล้วอันนั้น เราลืม
ลืม
ของชุลมุนกับอัน คุ้มมะขะโพด
บ่ได้ตั้งคอยมันเป็นคนลืมเป็น ความจำบ่มี
เพิ่นอยากลงลงลืมลืมเด้พี่น้องเนาะผู้เฒ่านี่แหละ เอายาวยาว ถ้าแม่ปลูกดกพี่น้องเอ้ย เลยให้เพิ่นมาปลูกให้ เดี๋ยวเพิ่นปลูกไว้กับลูกหลานสิครัวดอกพี่น้องเนาะ
มืองามแล้วมันนี่
แม่งามยามดี
งามงามดี
วันพฤหัสหมากแต่เข้าถึงปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะ
หมากแต่เงาถึงปลายเลย
ก็ทั้งสาย
ไอ้โตโน่เมื่อยบ่ไอ้โตโน่
เอื้อยหิว
<laughs> หิวน้ำหดข้าวโพดอ๋อ
ใกล้แต่มันบ่แดด
แม่นเฮาเฮาก็เฮ็ดเวียกยามนี่แหละยามสีค่ำๆนี่แหละอันเฮ็ดแต่เว้นแล้วก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยแดดแดดแฮงฮอดบ่ลมซ้ำเนี่ย สองสามมื้อขึ้นหลังผัดลมน้อยลมแน่อยู่กลับมาช่วงนี้มีแต่แดดกับแดดปลูกแตงแตงสองอันนี้มักแตงยาวบ่ลุงหรือมักแตงน้อย
จัก
สองแบบแล้ววะ
อืม
ปลูกแบบละคร
หากพื้นที่ยังหลายอยู่ดอกนะให้นี่ก็ได้พื้นที่ปลูกยังหลายอยู่ให้นี่ก็ได้เนาะเจ้ามีเจ้ามีในอันนั้นบ่แม่นยำบ้านนะบ่ในหมักอันแตงหยังก็แตงขี้ไก่บ่ประพรเอาให้เจ้าบ่
เออจะได้ข้องหนึ่งข้องให้นั่นนี่บ่ได้ดอก
อืม หึคลองสันกว่านี้อีกอืมปลูกแล้วสามให้หน้าพี่น้องเนาะให้ที่สี่ทั้งให้ขางหลังตัวโน่ยังบ่ทันได้ลงให้ยาวเลยตัวนะจักสิแม่นอิหยังพี่น้องเนาะทารุ่น
กำลังก็สิตายพี่น้องเอ้ยเมื่อย
ทารุ่นนำกัน <laughs> แต่นี่จักพอแห้งนะเนาะรดน้ำนะพี่น้องเอ้ย
น้ำเขาบอกพอ
เออน้ำก็บ่พอเพราะน้ำ
เบิดเลย
จนหมดเนาะ
น้ำจักนั่นก็เบิด
เออสามสี่ถังห้าห้าหกแล้วเนาะนี่ให้ให้หน่วยหนึ่งกับพุยสี่เสร็จบ่ได้แก้ให้มาเนาะให้ขาวนี่มันสิบ่แตกบ่แม่ให้ขาวจะยังจังหน่วย
สอง
สองบ่มาเก็บน้ำไว้ในเวลาหด
อยู่ทงเด้กกให้หนึ่งอยู่บ้านให้หนึ่ง
โอ้ยไฮเฮาขนาดอยู่เทิงกับสองขนาดไฮมังกรน่ะมาเชี่ยวออกมายังไม่ได้ออก
อืมหลายหน่วยอยู่เนาะอันสิเป็นทั่วพี่น้องเนาะให้ท่าแม่ลงทั่วให้
น้องชาน่ะนี่บ่ได้
ฮะ
ไม่ใช่น้องชาเราน่ะ
เออนั่นแหละ
ตุนี่
แม่น
จะไปใส่บัตรนี่
มาเอามาแต่งไปปลูกคลองนั้น
แมน
<laughs> เอา
จะปลูกมาแล้วสานะ
บ่เบิดแล้วหัวในมันน่ะ
ปลาตัวไหนมันลายประหลาดบ่
เออยังบักหลายนี่
อืม
ปลูกที่แล้วก็ยันหมากมันบ่งามลุงเอ้ย
นี่ต้องเอานี่อีก
นายหมักแตงกับย่างเลยซูมาเอาเด้อลงไปปลูกซู
นี่ปลูกมัน
อันนี้สิเป็นผักหอมบัวพี่น้องเนาะผักบัวกำลังแตกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ของเท่าแม่น่ะงาม มีแต่ใบใหญ่ ยาวกว่านี้แล้วเนาะแม่ของเจ้าเนาะ ผักบัวเจ้านะ
ติดท้องติดพอซอติ
อืม อันนี้ผักเทียมพี่น้องแม่มันนี่ปลูกผักเทียมมันก็อยากออก ตัวนี้ฮาว่าแม่มันนี่อัน หวานผักหอมบ่แม่นผักอันน่ะสะเอื้อยว่ะ หนูหวานอัน
อืม
ผักอิหยังเพิ่นว่านะผักกาดซ้อมเออ พี่น้องเนาะผักกาดซ้อมสะเอื้อยอันนี้นะ
เบื้องตัวหนังเลย โป๊กพักเลยนะ
อ๋อเท่าแม่
โป๊กพาโป๊ก
แตงพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามแรงแรง แสงแดดอ่อนๆ ปลูกพอได้กิน
มากูบอกตัวหนัง
ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ มันซื้อหมูกะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ตัวนี้มาว่ายังไงหนี
จักหมูสีดยาจักหมูใส่ปุ๋ยใส่หน่อยใส่หลายปานใด เฮาก็บ่คัก อันนี้เฮาปลูกกินเอง เฮาก็บ่ใส่สารเคมีพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่แต่ ชีวภาพใส่ฝุ่นใส่อันนี้ธรรมดา ปกผักบ่ตัวเนาะ <laughs> สิลงถั่วพี่น้องเนาะถั่วฝักยาว โอ้ยคักแน่นอน โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องลงไปเบิดสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี โอ้ สองล้านเพิ่นปลูกผักแล้วพวก
โตโน่และคนสวนเฮา
<laughs> คนสวนแหล้วตัวโน่เนี่ยหมอบอกคักหมอบอกคิดเนาะ เก่งอยู่แล้วตัวโน่